สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิรวัฒน์คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรอย่างวัดลุ่มมหาชัยชุมพลอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะครับซึ่ง มีท่านพระโบราณพิทักษ์นะดรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าอาวาสวัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะครับเป็นเจ้าอาวาส วัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นวัดเก่าแก่เป็นเส้นทางของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในสมัยที่เป็นพระยาตาก พระองค์ทรงนำทหารกล้าห้าร้อยตีฝ่าวงล้อมจากกรุงศรีอยุธยาผ่านเส้นทาง นครนายกนะครับปราจีนบุรีนะครับชลบุรีระยองแล้วก็นำไปสู่จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นที่รวมพลว่าพระองค์จะกอบกู้เอกราชให้กับสยามประเทศนะจึงชื่อว่ามหาชัยชุมพลนอกจากนี้วัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะครับยังมีต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นสะตือใหญ่ สำหรับผูกช้างศึกประจำพระองค์ นะครับชื่อว่าพังคีรีบัญชร จะเห็นได้ว่าวัดลุ่มมหาชัยชุมพลนั้นเป็นวัดประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับของประเทศไทยและก็อำเภอเมืองระยองด้วยนะครับ สิ่งรายละเอียดที่น่าสนใจนั้นท่านผู้ชมติดตามได้พร้อมกับคุณเฉลียวราชบุรีรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองกันได้เลยครับ
สถานที่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ วัดลุ่มนะครับพระอารามหลวงนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับวัดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์วัดหนึ่งของจังหวัดระยอง ซึ่งมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับในคราวที่ ยกกองทัพมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับ พระองค์ก็ได้มาประทับอยู่ณที่วัดลุ่มแห่งนี้ นะครับ สี่เดือนเศษๆที่ประทับอยู่ณบริเวณวัดลุ่มแห่งนี้ ครับเมื่อพระองค์ประทับอยู่ที่นี่นะครับหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีความทรงจำของชาวระยอง นะครับ ซึ่งคนระยองส่วนมากก็จะรู้ว่า องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเคยประทับอยู่ณที่บริเวณที่เป็นโคนต้นสะตือเนี่ยครับ นะฮะ ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเล่ากันต่อต่อต่อกันมาสองร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วนะเป็นความทรงจำว่า ครั้งหนึ่งตอนที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับประทับอยู่ที่วัดลุ่มแห่งนี้ส่วนมากพระองค์จะประทับอยู่ บริเวณโคนต้นสะตือ นะครับแล้วก็มีการปลูกช้างนะฮะอยู่บริเวณนี้ด้วย ทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้สังเกตนะครับว่าขณะนี้ต้นสะตือต้นนี้นะครับก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ มี บริเวณที่กว้างขวางขึ้น ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ต้นสะตือต้นนี้นะฮะ อาจจะเล็กกว่านี้มากนะครับอาจจะเป็นต้นเล็กๆหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าต้นสะตือต้นนี้อาจจะเป็นต้นสะตือที่เป็น รุ่นลูกรุ่นหลานมาแล้วก็ได้นะฮะต้นเดิม ในสมัยที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จประทับนั้นอาจจะล้มหายตายจากไปได้แล้วก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อต้นไม้ต้นนี้นะครับยังอยู่คู่กับวัดลุ่ม แล้วก็เป็นภาพจำของชาวระยอง ที่มีความต่อเนื่องกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาที่วัดลุ่มแห่งนี้นะครับส่วนหนึ่งก็จะมา ดูต้นสะตือต้นนี้ นะครับมาดูต้นสะตือต้นนี้ซึ่งมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ แล้วบริเวณนี้นะครับนอกเหนือจากต้นสะตือแล้วเนี่ยก็จะมีช้าง นะอยู่สองเชือกนะครับ ช้างตรงนี้ก็เป็นช้างซึ่งทางวัดเนี่ยนะครับ ก็ไปหล่อออกมานะครับก็เป็นการแสดงถึงว่าช้างทั้งสองตัวเนี่ยเป็นช้างพระที่นั่งนะครับขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ เลยจากนี่ไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นศาลองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับวัดลุ่ม ครับ พระอารามหลวงนะครับ ในปีพศ สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้มีการหล่อ นะครับพระบรมรูปขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน นะฮะขึ้นมา แล้วก็สร้างศาล ขึ้นมานะครับ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็นับว่าน่าจะเป็นศาลองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินองค์ที่สามของประเทศไทยนะฮะ องค์ที่หนึ่งน่าจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ องค์ที่สองก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับ องค์ที่สามก็น่าจะอยู่ที่วัดลุ่มแห่งนี้นะครับ เมื่อมีการสร้าง ศาลองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ครั้งแรกเมื่อมีการหล่อเสร็จก็มีการแห่นะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะฮะ ในตลาดระยองเนี่ยนะครับได้ชื่นชมพระบารมี และก็ได้ นิมนต์พระองค์มาประทับอยู่ณตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้วัดลุ่มเนี่ยนะฮะสาธารณชนโดยทั่วไป นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทางราชการนะครับเวลาย้ายมาดำรงตำแหน่ง ก็มาสักการะที่นี่นะครับ หรือนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามาที่วัดลุ่มก็ต้องมาตรงนี้แหละครับหนึ่งก็คือ ที่ต้นสะตือสองก็มากราบสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลที่เราเห็นอยู่นี่นะครับก็สร้างมาเป็นยุคที่สามแล้ว ทีนี้อยากจะบอกว่าเมื่อมีการสร้างศาลขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้คนนะครับซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธา นะครับในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทั่วสารทิศ นะครับก็ได้มากราบ สักการะต่อพระองค์นะครับทำให้ทางวัดเนี่ยนะครับ มีรายได้ นะฮะมีรายได้เป็นจำนวนมากในแต่ละปี ซึ่งทำให้ทางเจ้าวาดทุกพระองค์เนี่ยนะครับก็ได้เอาเงินส่วนนี้ครับได้มาปฏิสังขรณ์วัดนะปฏิสังขรณ์วัดมอบเป็นทุนเพื่อการศึกษานะเพื่อการศึกษานะเพื่อให้ผลประโยชน์กับ ตกไปกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อให้องค์ความรู้เกี่ยวเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินกับจังหวัดระยองเนี่ยนะฮะ ได้เป็นที่รับรู้รับทราบ ของนักเรียนนักศึกษาของพี่น้องประชาชนนะครับสาธารณชนทั่วไปนะครับที่ศึกษาเรื่องราวขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทางวัดนะครับ ผมเองได้เสนอโครงการในการสร้างนะครับอุทยานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นมานะฮะโดยท่านพ่อเจ้าวาดนะครับท่านให้ความอนุเคราะห์ให้สถานที่นะครับหน่วยงานจังหวัดระดับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็จัดสรรงบประมาณมาให้ ทางกลุ่มปตทก็จัดสรรงบประมาณมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนครระยองนะครับที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่และก็บริหารจัดการ การที่เราได้รวบรวมองค์ความรู้ นะครับเรื่องราวขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาไว้ทำให้สาธารณชนนะครับได้เดินทางนะครับหลังจากที่ได้มาชมณที่บริเวณนี้แล้วก็สามารถที่จะไปศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่อุทยานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง นะครับท่านมาที่นี่แล้วท่านจะได้รับรู้รับทราบเรื่องราวขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยใช้ระบบสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดระดับประเทศ ท่านไปชมแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ คือการเข้าชมเนี่ยนะครับอุทยานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเนี่ยเราเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ นะครับเปิดทุกวันวันละสี่รอบเช้าสองรอบบ่ายสองรอบโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับท่านจะมาคนเดียวหรือมาเป็นหมู่คณะเราก็มีวิทยากรนำชม นะให้ท่านตลอด นะครับต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนครระยองนะครับที่จัดเจ้าที่นำชมไว้ประมาณสามคน นะครับสามคน ติดแอร์เย็นฉ่ำ นะฮะองค์ความรู้เยอะแยะไปหมดเลยมันขอให้พวกเราได้มีโอกาสก็ไปเยี่ยมไปชมกันครับ ที่วัดลุ่มพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับนอกเหนือจาก สิ่งที่ผมนำเสนอไปแล้วไม่ว่าจะเป็น ต้นสตือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ยังมีสิ่งสำคัญนะครับที่อยากให้นักท่องเที่ยวนะครับหรือพวกที่หรือว่าคนที่ จะมาสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินครับนอกเหนือจากสองอย่างที่นำเสนอก็ยังมีสิ่งของที่ระลึกนะครับซึ่งทางวัดจัดจำหน่ายนะครับจะมีทั้งเหรียญทั้งบรมรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแล้วก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับมาแล้วก็สามารถที่จะ มาซื้อมา บูชาได้นะครับเป็นที่ระลึกกลับไปนะครับนอกจากนั้นแล้วทางวัดนี้ก็ยังมีโบสถ์นะครับโบสถ์ ซึ่งเป็นมีทั้งโบสถ์เก่านะอายุร้อยกว่าปีแล้วก็โบสถ์ยุคใหม่ นะครับซึ่งมีลักษณะที่สวยงามมาก โดยเฉพาะโบสถ์ใหม่นี้นะครับต้องต้องเรียนด้วยความเคารพว่า มีเรื่องที่เกี่ยวพันกับทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับมีส่วนร่วมสำคัญไม่ว่าจะเป็นพลเอก สงัดชลออยู่นะครับหรือว่าองค์สมเด็จ พระสังฆราช ในยุคนั้นแล้วสุดท้ายจริงๆก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลปัจจุบันนะก็ได้เคยเสด็จมาที่โบสถ์แห่งนี้นะครับเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอย่างหนึ่งว่า วัดนี้นะครับก็มีพระมหากษัตริย์อย่างน้อยสองพระองค์ได้เคยเสด็จมาที่นี่นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับอาคารทางโน้นนะครับอาคาร ปริยัติธรรมนะของทางวัด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านเจ้าวาดนะครับได้ให้ความสำคัญตรงนี้นะฮะ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือประชาชนนะครับก็สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์จัดเป็นหอประชุม นะครับห้องประชุมห้องสัมมนานะฮะ ท่านพ่อก็บรรยายธรรมให้กับนักเรียนซึ่งในแต่ละปีก็มีนักเรียนมา หลาย เป็นสิบสิบโรงนะเกือบร้อยโรงที่มาใช้ประโยชน์จากศาลาปริยัติธรรมแห่งนี้นอกจากนั้นท่านพ่อเองก็ได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาคณะสงฆ์นะครับเป็นสถานที่สอบนะฮะสอบธรรมของคณะสงฆ์ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ท่านได้รับชมนั้นก็เป็นเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดลุ่มและก็เส้นทางของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่กอบกู้ชาติเอกราชให้กับสยามประเทศไทยของเรานะครับฉะนั้นท่านผู้ชมที่มาที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับอย่าลืมพลาดนะครับมาที่วัดลุ่มนะครับมาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาดูต้นไม้ประวัติศาสตร์คือต้นสะตือใหญ่นะครับสำหรับผูกช้างศึกประจำพระองค์พังคีรีบัญชรนอกจากนั้นยังมีอุทยานประวัติศาสตร์นะครับที่เปิดให้ชมฟรีนะครับให้เห็นว่าพระองค์นั้นพระมหากษัตริย์นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีการกอบกู้เอกราชอย่างไรบ้างนะครับขอเรียนเชิญที่วัดลุ่มนะครับ ช่วงของการแสวงธรรมนะครับวันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับฟังโอวาทธรรมจากท่านเจ้าคุณนะครับพระโบราณพิทักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะครับขอเชิญทุกท่านรับฟังโอวาทธรรมได้เลยครับ
คติธรรมที่หลวงพ่อให้เด็ก หนูต้องเรียนสูงไว้อย่างน้อยปอโท สังคมปัจจุบันเรานิยมวัตถุ ต้องมีบ้านมีรถยนต์ถ้าหนูเรียนมันต่ำเงินเดือนไม่พอจะเรียนเก่งต้องมีหัวใจนักปราชญ์สุจิปุลิ ฟังให้หมดจดให้มากปากต้องไวใจต้องคิด มีแผ่นพับแจก สองต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะท่านทั้งสองมีคุณกับเรา สาม ต้องมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา สี่ต้องขยันอดทนมีน้ำใจ ห้าเป็นห่วงลูกหลานเยาวชนไทยหนึ่งชอบเล่นโทรศัพท์ต้องสอนเขา สองเที่ยวห้างพ่อแม่มีลูกน้อยขี้เกียจทำหุงข้าวพาลูกเที่ยวห้าง ฝากท้องไว้ที่ห้าง เพลเย็นห้างปิดมาแลกลับได้ สามซื้อของเมืองแพง มันยั่วยุกิเลส พ่อแม่มีลูกน้อยตามใจลูกลูกจะเอาอะไรเอา สี่วัยรุ่นรถแว้นสมัยเทคนิคหลวงพ่อเรียนหนังสือมี รถเครื่องประมาณสัก ห้าหกคันเดี๋ยวนี้สามพันกว่าคัน จอดในบริเวณ พ่อเป็นคณะกรรมการก็ด้วย ห้ายาเสพติด เดี๋ยวนี้กัญชาบุหรี่ไฟฟ้า เด็กนักเรียนไปเที่ยวชายทะเลหนี นี่ไปเที่ยว ลูกศิษย์หลวงพ่อขายกาแฟชายทะเลสังคมปัจจุบัน เป็นห่วงลูกหลานเยาวชนไทยส่วนคุณธรรมที่หลวงพ่อให้ ที่วัดนี่แบ่งเป็นฐาน ภาคเช้าหลวงพ่อเข้าเอง เกี่ยวศาสนาพิธีภาคปฏิบัติ การจุดธูปเทียนบูชาพระเราใช้ธูปสามดอกเราใช้เทียนสองเล่มเราใช้ ดอกไม้เราบูชาใครบ้าง จะพูดให้นักเรียนฟัง ให้นักเรียนท่องคำรัตนาต่างๆให้ได้ คำรัตนาศีลคำรัตนาพระปริตร คำรัตนาธรรม เราใช้เนื่องในงานอะไรบ้าง แม้แต่สายศีลนะ มนต์ขาวเนี่ย จะใช้ในงานมงคลเรียกสายศีล ใช้ในงานศพเรียกสายโยง ใช้ในงานยกช่อฟ้ารอพระประธานเรียกสายสูตร เด็กดีก็ไม่รู้กันพ่อต้องบอกมา แล้วก็พูดถึง มารยาท การนั่ง ต้องนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย การพูด พ่อยกภาษิตของสอนผู้มา อ่าไม่ไม่ใช่ เกี่ยวกับการประหยัด สนวนผู้มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดด้วยของต้องประสงค์ มีน้อยใจน้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน วัดลุ่มพ่อมีเงินสร้างวัดเนี่ยพ่อพ่อประหยัด สมัยก่อนสร้างศาลหลังที่หนึ่งอ่ะ มีรายได้อาทิตย์หนึ่ง เอามาเดือนหนึ่งประมาณสามร้อยห้าร้อยแปดร้อย มีเศษตังค์ เด็กมาเข้าค่ายธรรมะใช้พระแปดรูป ภาคเช้าสาม พ่อศาสนาพิธีภาคปฏิบัติ ชั่วโมงที่สองพระมหาฤทธิเกียรติประโยคแปด ให้ศีลแปล นำนั่งสมาธิเดินจงกรม ให้ข้อคิดธรรมะ ชั่วโมงที่สามพระมหา สุรเดช ให้ข้อคิดธรรมะแล้วก็ สวดมนต์แปลทำวัด ชั่วโมงบ่าย เวียนฐานฐานที่หนึ่งหอพระไตรปิฎก หมายถึงหลักคำสอนของพระเจ้า พระวินัยปิฎกเกี่ยวกับศีลของพระ มีสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์ สองหมื่นหนึ่งพันข้อ เกี่ยวกับศีลของพระ พระสุตตันตปิฎกเกี่ยวกับคำสอนที่มีนิทานอ้างอิง มีสองหมื่นหนึ่งพันข้อ พระวิธรรมปิฎก เกี่ยวกับธรรมะล้วนๆที่เขาเอาไปสวดในงานศพกุศลธรรมาอุดา มีสี่หมื่นสองพันพระธรรมขันธ์ รวมแล้ว แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ หลักคำสอน ฐานที่สองห้องสมุด การเรียนรู้สมัยนี้ หนู จากครูไม่พอต้องใช้ต้องให้เด็กช่วยต้องห้องสมุดช่วย มีประโยชน์อะไรบ้างจะมีแผ่นหนังสือแจก และมีคุณธรรม เพิ่มความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วย เพราะท่านมีคุณต่อบ้านเมืองต่อประเทศชาติ ฐานที่สาม ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสิน จะมีคำกลอนอยู่ข้างหลัง ฐานที่สี่พระอุโบสถ เราสร้างใหญ่โตใช้เงินมากบางทีตั้งเกือบร้อยล้าน เราทำประโยชน์เพื่ออะไรบ้าง เด็ก จิตวิญญาณหรือความรู้สึกเขายังไงพอเข้าโบสถ์แล้วก็เรียบร้อยดี เขาคงจะรู้เป็นสถานที่สำคัญ ใช้ทำประโยชน์หนึ่ง พระธรรมเช้าเย็น สอง ทำสังฆกรรม บวชพระ บวชเณร แล้วก็ สวดปฏิโมกข์ สามใช้เวียนเทียนหนึ่งในวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันมาฆบูชาวิสาขบูชาอัฐมีบูชา อาสาฬหบูชา ฐานที่เมนน่ะ เด็กเขาเด็กป หกก็ถาม เกิดแก่เจ็บตายตายแล้วไปไหน บุญบาปมีจริงไหม ทำไมเราต้องรดน้ำศพ ทำไมต้องเอาข้าวให้ศพ ทำไมเราต้องก่อนเผาเราศพเวียนรอบเมรุ ทำไมต้องเงินใส่ปากศพ ทำไมเราต้องน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ บอกพระตอบเด็กไม่ได้อายเด็กนะ ประโยคเจ็ด ส่วนในโบสถ์ประโยคหก ฐานต่างๆพ่อมีมหาปริญญานั่นนะฮะ ถ้าครูเข้าค่ายธรรมะ ใช้พระห้ารูป ประโยคแปด สองรูปประโยคห้า ประโยคห้า รูปหนึ่ง ประโยคเจ็ดรูปหนึ่ง พ่อ ประโยคสิบพ่อได้ประโยคสิบ มีความสุขตรงนี้ เราให้ข้อคิดธรรมะโยมทุก ทุกวันพระ ชาวพุทธต้องมีทาน คือการให้ มีศีล ปกติกายวาจาเรียบร้อย มีภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเดินจงกรม ส่วนญาติโยมนะ ส่วนของพระ มีศีล มีสมาธิมีปัญญาเขาแยกเขาแบ่งกันไว้ พระต้องมีสมาธิที่แน่วแน่ ถึงจะอยู่ได้ คือพระเนี่ยเจ้าวาดเนี่ย ต้องพันมาหลายอย่าง โลกแปดเนี่ยโลกธรรมแปดเคยดีไหม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญ พ่อบวชมาหกปีนี่เจอทุกแบบรูปแบบ ขอญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญในชีวิต ในหน้าที่การงานต่างๆขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลทั้งหลาย ตลอดทั้งบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ช่วยคุ้มครองป้องกัน ให้ญาติโยมทั้งหลาย ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ร่มเย็นอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบธรรม ขอให้สำเร็จตามความปรารถนาทุกประการทุกท่านเทอญ
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ท่านผู้ชมได้รับชมนั้นนะครับก็เป็นโอวาทธรรมนะครับเป็นการนำเอาหลักพุทธธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรับประยุกต์ใช้ซึ่งท่านเจ้าคุณนะครับพระโบราณพิทักษ์ได้ให้หลักคิดในการครองตนครองคนครองงานการปลูกฝังค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนยุคใหม่จึงทำวัดให้เป็นที่ฝึกอบรมในวิปัสสนากรรมฐานนะครับท่านผู้ชมที่มาที่อำเภอเมืองระยองแล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมากราบสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่กอบกู้ชาติเอกราชให้กับเรานะครับมาดูไม้สตือซึ่งเป็นไม้ประจำของวัดนี้นะครับที่ผูกช้างศึกประจำพระองค์พังคีรีบัญชรนั่นเองนะครับ สำหรับรายการธรรมสัญจรในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับส่วนครั้งหน้านั้นธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะไปสัญจรยังสถานที่ใดท่านผู้ชมโปรดติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ